มาอีกแกสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับเอ็มวันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็มากิน ต้มน่องไก่นะครับเนาะ ต้มธรรมดานะครับเนาะไม่ใช่ต้มยำ ต้มแล้วก็เอาไปจิ้มน้ำจิ้มนะครับเนาะ นี่ก็ต้มแล้วใกล้จะสุกแล้วนะครับเนาะ กำลังเดือดเลยควันท่วม ต้มเตาถ่านนะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันก็หมด อะไรก็หมดนะครับเนาะ ก็เลยต้ม ไก่นะครับวันนี้ต้มน่องไก่ กำลังเดือดเลยนะครับเนาะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ต้มน่องไก่นะครับเนาะ ไก่สุกก็ละ เดี๋ยวลอง กลับดูนะครับเนาะ มากินกันนะครับทุกคนทุกท่านครับเนาะ ต้มธรรมดานะครับไม่ได้ต้มยำต้มแล้วก็ไปจิ้ม ทำน้ำจิ้มนะครับเนาะ เตาถ่านเหมือนเดิมครับ แก๊สหมด เดือดๆเลยนะครับเนาะร้อนๆใกล้ได้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวน้ำมันก็ไปทำเป็นน้ำซุปได้นะครับเนาะ ไปปรุงซะหน่อย แดงนะเราเคี่ยวไปเรื่อยๆเรากลัวข้างในมันแดง เพราะน่องไก่เวลานั้น มันชอบไปแดง ในกระดูกนะครับเนาะ ในน่องมันอะมันชอบแดง เลือดมันแดงไม่ยอมสุก เอาเคี่ยวให้มัน ต้มให้มันเปื่อยไปเลย แต่ไก่อันนี้แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับเนาะเพราะมันไม่ใช่ไก่เหนียว เดี๋ยวก็มากินด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านครับมากินด้วยกันนะครับเนาะต้มน่องไก่นะครับเนาะ ต้มกับจิ้มน้ำจิ้มนะครับเนาะ นี่นะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนี่ น้ำจิ้มตำเองเหมือนเดิมครับแซ่บๆเลยนะครับน้ำจิ้ม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ